สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Channel Tarot by jummy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักนะคะ ของเพื่อนๆวันจันทร์นะ ของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตดวงความรักนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการงานการเงินให้ด้วยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักเลยนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปนะคะอัพขึ้นนะคะ เพื่อนๆนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะ การอัปเดตดวงของเพื่อนๆกันนะจ๊ะ การอ่านหน้าไพ่นี้นะคะเหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไป ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิง รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นก็พอนะจ๊ะ อย่าเก็บไปอิน อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะได้ความแม่นยำจริงๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้เป็นการเอ่อไปดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แต่จะดูกับท่านไหนก็แล้วแต่คุณนะจ๊ะ อ่ะ เรามา ขอพลังงานหลัก ประจำตัวคุณหนึ่งใบดีกว่า ขอพลังงานหลักค่ะ ของเพื่อนๆชาววันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายน หกสาม นี้ ขอพลังงานหลัก ของคุณ Main Energy หลักหนึ่งใบค่ะ สี่ถ้วย ทำไมอะสี่ถ้วยขึ้นมาเป็น Main Energy หลักของตัวคุณ กำลังเบื่อกำลังเซ็งกับเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เป็นสี่ถ้วยเลยอะเบื่อเซ็งเนาะเหมือนกับอารมณ์แบบ เออไม่อยากจะทำอะไรเลย ไม่อยากจะรับรู้อะไรเลย แล้วก็ ตัวคุณเองอะค่ะในช่วงเนี้ยอาจจะมี อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่คุณจะต้องจัดการนะคะ จะต้อง manage มันนะ แต่ว่าไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลยซะงั้น อืม มีความรู้สึกว่าแบบ เออ ไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน ยังไม่อยากทำ ตอนนี้อารมณ์มันยังไม่ได้ ฟีลมันยังไม่มา มันยังไม่มีความอยากจะทำ อารมณ์แบบว่าติดนะคะ ช่วงนี้นะ เพื่อนๆจ๋าอาจจะติดเป็นพิเศษนะจ๊ะ ในช่วงพฤศจิกายนนี้นะ อารมณ์เหมือนอยากอยู่คนเดียวอะ อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียว ไม่ได้อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวาย อืม ประมาณนั้นเลย หรือมันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณก็ได้นะ ที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่เป็นอย่างที่คิด ไม่เป็นอย่างที่หวังอะ รู้สึกเบื่อไปเลยประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า พลังงานความรักในฝั่งของคุณอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักนะคะ การงานการเงินด้วยอ่ะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เป็นอัศวินถ้วย Temperance นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีธนู The High Priestess นะคะ <coughs> หนึ่งถ้วย สามไม้เท้า พลังงานของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ เหมือนกับว่า ตัวคุณน่ะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ ก็เป็นไปได้นะ อ่า ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณอาจจะเฝ้ารอคอยใครสักคน ซึ่งเราดูแล้วว่ามันน่าจะเป็นคนเก่าคนไกลใครคนนั้นนะคะ someone นะ from your past เป็นคนในอดีตของคุณน่ะ ที่คุณยังคงเฝ้าคิดถึงและรอคอยเขาอยู่ หรือว่ารอคอยการเดินทาง เอ่อ มาหาของใครคนนั้นน่ะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันกับตัวคุณเนอะ แบบอยู่กันคนละ เนี่ย คนละ เอ่อ ข้ามขอบฟ้ากันเลยอะ อาจจะเป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเนอะที่อยู่ไกลกัน ตัวคุณเองก็เฝ้ารอคอยการติดต่อสื่อสารกลับมาของใครคนนั้น หรือเฝ้ารอคอยนะคะ ให้คนคนนั้นนะ เขาเดินทางมาพบมาเจอคุณ ก็เป็นไปได้ หรือว่าตัวคุณอาจจะอยากจะเดินทางไปพบไปเจอเขาก็เป็นไปได้ อ่ะ ในช่วงที่มันผ่านมานะคะ ความรักของคุณนะ มันเหมือนกับว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่คุณต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ภายในใจของตัวคุณเองเป็น The High Priestess เนี่ย ตัวคุณกับตัวเขาความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้มีสถานะกันก็ได้นะ มันอาจจะเป็นความรักในความลับเนอะ เออ เป็นคนในความลับอะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยมันบอกกับใครไม่ได้ รู้กันอยู่แค่คุณกับเขาแค่สองคนเท่านั้นเองแหละ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ บางทีมันอาจจะเหมือนกับ มันอาจจะยังไม่มีความแน่ใจในความรักความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ก็ได้นะ มันถึงได้ยังไม่มีสถานะให้แก่กัน แต่คุณก็ยังคงเฝ้ารอคอยคนคนนั้นอยู่นะจ๊ะ และตัวคุณเองนะคะ ในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนนี้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีเซนส์นะ มีลางสังหรณ์ดีนะคะ มีสัญชาตญาณที่ดีเยี่ยมนะ ในเดือนนี้นะจ๊ะ อ่ะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ มีการซ่อมแซมรักษากายรักษาใจของคุณมานะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ความรักของคุณนะคะ ที่ผ่านมา มัน มันเหมือนกับมันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบมันเทกันไปเทกันมาเนอะเอออาจจะแบบยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังเอาแน่เอานอนอะไรกับคนคนนี้ยังไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ และคนที่คุณดิวอยู่ด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะมีนกรกฎพิจิกเนี่ยหรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะเมษสิงห์ธนู คนที่คุณดิวอยู่ด้วยคนนี้บางทีคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไปไปมามาเนาะโอ้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายไปอะไรประมาณนี้หรือว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคนะคะอุปสรรคความห่างไกล อุปสรรคในการ เดินทางมาพบมาเจอกันก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ประมาณนั้น แล้วเหมือนกับว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานเหมือนว่า ตัวคุณนะอาจจะมีเกณฑ์ด้วยนะว่าอาจจะได้ปรับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแปลงนะอาจจะมีการเอ่อย้ายที่ทำงานใหม่ เปลี่ยนบริษัทใหม่ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ไปเลยก็ได้นะอาจจะมีการเอ่อเหมือนกับว่าถ้าคุณ รอคอยนะคะผล การสมัครงานผลการสัมภาษณ์งานอะไรอยู่มันเหมือนว่ามันจะมีข่าวดีมานะมีข่าวดีมานะจ๊ะมีหนึ่งถ้วยเกิดขึ้นเนี่ย จะได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานของตัวคุณก็เป็นไปได้แล้วมันอาจจะมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ด้วยนะจ๊ะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะ ทำงานอยู่ที่บริษัทเดิมเนี้ยแหละแต่ว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะคะอาจจะมีการปรับตำแหน่งใหม่เนอะที่มันดีขึ้นนะถือว่าเป็นโอกาสดีๆในชีวิตของคุณนะคะที่กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูพลังงาน ความรักในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างสิคนที่คุณแบบว่าดิวอยู่ด้วยคบอยู่ด้วยคุยอยู่ด้วยอ่ะ ในฝั่งของเขาล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ ไพ่เดทขึ้นมาเลยขึ้นมาทำไมไพ่เดท ไพ่เดท แปดเหรียญ ควีนเหรียญ เจ็ดเหรียญโอเหรียญเยอะนะ จัดเมนโอเคอ่ะพลังงานความรักนะคะในฝั่งของใครคนนั้นนะคนที่คุณ ดิวอยู่ด้วยคบอยู่ด้วยคุยอยู่ด้วยเหมือนว่าพลังงานในฝั่งของใครคนนั้น เขากับคุณเหมือนมันมีไพ่เดทและมีจัดเมนเนาะ อืม ประกอบกันแล้วเรื่องราวของคุณกับใครคนนั้นมันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยจบกันไปแล้วหรือเปล่าอ่ะอาจจะเคยยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วไพ่เดทอาจจะหมายถึงว่าคุณเอ่อดิวกับชาวราศีพิจิกก็เป็นไปได้ด้วยนะหรือว่าอาจจะดิวกับคนที่เขามีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความตายเนอะอาจจะเป็นแบบทหารตำรวจนะคะเป็นคุณหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเอ่อ อาจจะเป็น ที่มันเกี่ยวกับ ความเสี่ยงเนอะเป็นงานอาชีพที่แบบเสี่ยงนะคะ ความเป็นความตาย ประมาณนั้นก็เป็นไปได้ เหมือนกับว่าใครคนนั้นกับคุณน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเคยสานความสัมพันธ์กันมา แต่ว่าจู่ๆมันก็ หยุดการพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยไป ตัวเขาเองนะคะ ยังคงเฝ้าคิดถึงคุณอยู่เลยนะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะจ๊ะ พฤษภกันมังกรนะ ตัวเขายังคงมีความรักความคิดถึงความเป็นห่วงเป็นใยให้กับตัวคุณ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ มันจะไม่เติบโตแล้วก็ตามอะแต่ตัวเขาเองเหมือนกับเขายังหวังนะคะ ยังมีความหวังอยู่ลึกๆในใจของเขานะว่าเขาอยากจะ ได้ความสัมพันธ์ที่เคยตายกันไปแล้วอะที่เคยจบกันไปแล้วอะอยากจะให้มันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวเขาเองยังมีความเสียดายนะ ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ดูสิเขามองดูแบบว่า เสียดายอะเจ็ดเหรียญนะปลูกความสัมพันธ์กันมาแบบว่าไปได้แบบครึ่งค่อนทางแล้วอะแต่แบบจู่ๆแบบเออ มาแบบเงียบหายจบกันไปแบบกระทันหันกลางคันอะไรประมาณนั้นทำให้ตัวเขาเองเหมือนกับเขายังอยากจะไปต่อนะ อืม ประมาณนั้น แล้วมันก็อาจจะมีเกณฑ์การที่ อาจจะมีเกณฑ์ว่าอยากจะลงทุนทำอะไร บางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้นะ อาจจะเป็นในฝั่งของคุณหรือในฝั่งของเขาก็ได้นะอันเนี้ย มีเกณฑ์แบบว่าอยากจะลงทุน มันอาจจะต้องใช้เงินลงทุนในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมก็เป็นไปได้ด้วยนะจ๊ะ อ่า ในฝั่งของเขานะคะ ยังเฝ้าคิดถึงเนาะ ยังอยากจะให้ความสัมพันธ์ที่มันเคยจบกันไปอะ อยากจะให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ยังอยากจะไปต่อกับคุณอยู่นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ว่าเรายังไงต่อเอ่ยอะ จะมีอะไร เกิดขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ สิบถ้วยนะคะ The Strength คุณอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ สิบดาบ โอ้ เจ็บมาเลยอะ Queen of Swords Wheel of Fortune อืม เหมือนว่า เหมือนว่ามันอาจจะมีเกณฑ์นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ที่มันเคย เจ็บ ที่มันเคยเจ็บเคยจบ อืม มันอาจจะมีเกณฑ์นะว่าคุณกับเขาอาจจะได้วนกลับมามาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะจ๊ะ มันอาจจะมีเหมือนกับว่ามีคนที่เขาอยากจะเคลียร์นะ หรือว่ามีคนที่เขาแบบก็ยังแอบตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะ และถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันจะเจ็บปวดสักเพียงไหนนะ แต่มันก็ยังมีการแบบ ยังมีฝ่ายที่ยังอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมา มีความสุขแฮปปี้ดีดากันอีกครั้งหนึ่งอะ ถ้าในบางคนบางคู่บางเคสเนาะ อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนด้วยก็ได้นะ อ่ะ มันก็มีเกณฑ์นะคะ ว่าอาจจะมีการได้หมุนหมุนวนกลับมานะ มาพบมาเจอ มาเคลียร์กัน เคลียร์ใจอะไรกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีการว่าแบบ เอ่อ ทำความเข้าใจกันได้เนาะเนี่ยหันหน้าเข้าหากันนะจ๊ะ ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ากลับมาเป็นคนรักนะคะ กลับมาสานความรักความสัมพันธ์กันแบบแฮปปี้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่มันก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่อาจจะต้องใช้ความ พยายามความกล้าหาญและความอดทนด้วยนะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะเหมือนว่าบางทีอาจจะมีคนที่ เอ่อมีฝ่ายที่ค่อนข้างมีทิฐิมีมีอีโก้เนอะมีทิฐิมานะเยอะนะคะ ตั้งกำแพงใส่กันน่ะ อาจจะค่อนข้างเหมือนกับว่า เอ่อเอาชนะอุปสรรคปัญหานี้ยากสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเป็นในฝั่งของคุณที่คุณอยากจะ เอ่อรวบรวมนะคะ พลังความกล้าหาญในใจของคุณนะคะ จะสามารถทำได้นะ คุณเนี่ยจะสามารถแบบว่าโอ้ปลุกพลังภายในตัวคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะและไม่ว่าคุณจะคิดที่อยากจะทำอะไรอะถ้าก่อนหน้านี้มันเคยล้มเหลวผิดหวังพลาดพลั้งอะไรกันมาก่อนอะ ในครั้งนี้คุณจะลุกขึ้นมาอีกครั้งนะ ลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวคุณเอง มีความเข้มแข็งมากขึ้น มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมากขึ้น และพร้อมที่จะ เผชิญกับอุปสรรคปัญหามากขึ้นด้วยนะจ๊ะ การเงินของคุณนะสิ่งที่เราเห็นนะมันเหมือนกับประมาณว่าเอ่อถ้าคุณมีงานมีการหรือว่า มี ธุรกิจอาชีพอะไรที่คุณทำอยู่แล้วอะทำมันต่อไปเถอะทำมันต่อไป เออ เหมือนกับว่ามันจะต้องมีการแบบว่า ค่อยๆสะสมเนาะ สะสมไปนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยของคุณไปนะ ความต่อเนื่องของคุณเนี่ยแหละที่มันจะ เอ่อทำให้ตัวคุณน่ะ เหมือนกับว่า มี มีเงิน เรื่อยๆนะคะ มีเงินไม่ขาดมือเนาะ และถ้าหากว่าอยากจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อาจจะต้องเหมือนกับว่า ดูลู่ทางให้ดีนะคะ ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะเคย ในอดีตคุณอาจจะเคยลงทุนแล้วมันแบบผิดพลาดเสียใจอะไรกันไป ถ้าคุณจะลงทุนทำอะไรใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ อาจจะต้องเหมือนกับว่าค่อยๆนะคะ ค่อยๆเริ่มทำนะคะ แล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าขาดตอนนะ ทำมันไปเรื่อยๆนะ อย่าท้อนะคะอ่ะทำต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะดีเองนะจ๊ะ โอเคค่ะ พลังงานนะคะของเพื่อนๆนะ ในเรื่องความรักงานเงินนะคะ ของเพื่อนๆชาววันจันทร์ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ